ถึงบ้านแล้วครับ โดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณไปยังบ้านฮัก ในนามบริษัทของคุณณัฐวัฒน์ด้วยนะครับฮอดบ้านแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
อีหลาฮอดบ้านแล้วครับ โอ้โห
ที่สอง
นี่ครับงัววัวครับวัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้างัวเก้าตัวหึได้หยังมาเนาะ
ค่ะ
โอ้เอาอะไรมาให้เอาอะไรมาให้ใครเอ่ย
ที่แล้วออกมาไปข้างนอก
มาไว้คนนั้น
หมานหมานครับหมานพี่น้องหมานเมื่อคืนเนี่ยนะอันนี้น่าจะเป็นมาไล่เมื่อคืนมั้ง
เพื่อนกับสีหกแน่จักหน่อยเนาะ
แม่นบ่ชูใจมาไล่ได้เมื่อคืนแม่นบ่นี่
แม่น
โหในนามบ้านฮักบริษัท
มาไล่เดือนเมื่อคืน
ของคุณณัฐวัฒน์บ่กาฬสินธุ์นะบ่ลูกสวยนะครับ นี่เลยครับ
ขอบขอบคุณมากเลยน้ำใจจากทุกๆคนจากพี่ๆทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณที่ฮักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ ขอบคุณที่คอย support มื้อนี้ก็เหมารถตู้ให้มาอีกค่ะเหมารถตู้ให้กลับบ้านอีก
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณคุณณัฐวัฒน์แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นำบริษัทเนาะครับเนาะ
support ซุอย่างตั้งแต่ก้าวขาเข้าไปอยู่ในวงนะคะ
กำลังใจน้องชูใจ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่
ครับ เป็นงัว เก้าตัว
เอ้าคือเก่า
เก้าวะแปดวะ
แปดค่ะ
ว่าเป็นเก้า
พุ่นน่ะอีอีนั่นกำลังสิออกพุ่น
เหลืออีหลาน้อย
อีนั่นน้อยพุ่นน่ะมึงดูค่ะขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณขอก็ขอให้คุณณัฐวัฒน์จงโชคดีตลอดทุกสิ่งทุกอย่างอย่าสิมีโพยภัยอันตรายมาใกล้ให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดทั้งครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องของคุณณัฐวัฒน์ก็ขอให้อยู่เย็นตลอดทุกทุกคน
เมื่อ
แม่บ่มีคำเว้าแม่มีแต่คำอวยพรที่ดีๆงามๆให้ไปฮอดไปถึง ให้เจริญรุ่งเรืองทุกอิริยาบถขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
ครับผมขอบคุณไปยังคุณณัฐวัฒน์แล้วก็ในนาม เอฟ ซี บริษัทด้วยนะครับ เบิ่งเบิ่งงัวสิจำเพิ่นได้ปะบักยังนี่แค่
บุญเพิ่ม
บักดำๆนี่
บุญเพิ่ม บุญเติม
ดูนะครับอารมณ์
เพิ่มบุญเติม
อารมณ์เจองัวครับ งัวจำได้หรือเปล่าครับ โอ้จำได้โอ้จำได้บ่เนาะ
จำได้บ่นี่
จำได้บ่ดิ
อันอันนี้เอิ้นว่าจำได้บ่คะนี่
มึงจากบ่ดิ จำได้บ่ดิคือยางหนีเอาแม่งัวจำบ่ได้ไปโดนหลายงัวจำบ่ได้ครับพี่น้อง
ต้องหาใหม่ต้องหาใหม่
คันบ่มีไปมันจำบ่ได้เห็นบ่ งัวจำบ่ได้ครับพี่น้องงัวจำบ่ได้ ล่าสุดงัวจำเจ้าของบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ต้องเกาให้ครับต้องเกาให้ <laughs> จำได้ไป อันนี้คือเกาให้เพิ่นเท่าขั้นเป็นวะ
แม่น
เกาขาเกาแข้ง
ต้องเกาเด้บ่เกามันบ่อยู่มันบ่ให้บาย
อันนี้บุกบุญเพิ่มป่ะ
พุ่นบุญเพิ่มอยู่ในพุ่น
บุญเติม
อันนี้บุญเติมอันนั้นนี่ยังนะ
เติม
บุญเต็ม
อันนั้นยัง
อันนั้นบุญเต็ม
บุญเต็ม
บุญเต็ม อางัวมีจักตัวกับแม่
แปดตัว
แปดตัว
อีกเมื่อกี้มือก็สิได้เก้าตัวละ
อืม
อีหนาน้อยกำลังสิออกอีกแล้ว
อันนั้นกำลังสวกลูกครับพี่น้อง
มากันออกจากทางใดวะ
โซเฟอร์
หมุนออกแล้ว
มือที่เรียกตังเนาะเดี๋ยวมืออื่นที่คู่ที่เขามาเล่นน้ำไม้เด้อสันเด้อ
ค่ะ
ตอนบ่ายๆเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้ามาเล่นด้วย เพิ่นจะไปส่งรถแล้วแม่เดี๋ยวมืออื่นผมขอมาเล่นน้ำเด้อ
เออ จ้า
เอาสวัสดีเนี่ย
จ้าอ่าขอบคุณคุณครู
ครับ พี่น้องครับบ่อยากไกลจากนาเวลาหักมาไล่บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นแห่งด่วนมามืออื่นเลือกตั้งเด้อพี่น้อง กาเบอร์ที่รักกาเบอร์ที่ชอบนะครับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีเงินใส่ทุกผู้ทุกคนครับบ๊ายบายครับ นี่ครับงัวชื่อใจครับ
ไปเข้าไปแม่บุญเติม เข้าไป
ฮะมีแนวเซอร์ไพรส์โอ้โห ยังครับจะลงแล้วครับ ชูใจบอกว่ามีแนวเซอร์ไพรส์คุณแม่ใช่ไหม เซอร์ไพรส์อะไร โอ้กำลังขี่ลงแล้วพี่น้องเกือบบ่ได้เบื้องช็อตดีตัวเดียวดีนะคุณหนุ่มมาได้ลง ชูใจบอกว่า จะทำอะไรนะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แม่นะ แม่เขามีแม่มาแม่เขามีอย่างมาเซอร์ไพรส์เขาว่า <laughs> เขามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ เขาไปโดนแท้ ครับพี่น้อง <coughs> มือนี้ น้องชูใจมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์คุณแม่ ว้าว โอ้มาอะไรที่ได้มาขึ้น ให้แม่เหมือนเลยบ่นี่
ไปหมดเลย
ปาดโอ้ยคือดีแท้ ให้คุณแม่หมดเลย
นี่ค่ะ ลูกมันมาเด้อ
จ้าให้ได้อันมาหลายกว่าเก่า จากสิบบาทให้เป็นสิบ สิบหมื่นจากสิบหมื่นให้เป็นสิบแสนจากสิบแสนให้เป็นสิบล้านเด้อลูกหล่ะ
นะภาพแห่งความประทับใจครับผม ครับพี่น้องเกือบแม่นผมลงกล่องกำลังสิเมื่อแล้วน้องสุดใจว่าเดี๋ยวมีแนวเซอร์ไพรส์แม่ว่าซั่น นะครับ ให้แล้วครับพี่น้อง <laughs> ชินฮอตบ้านแห้งนะครับ
บ่เคยบ่เคยไปจากแม่จักเทื่อ
บ่เคยห่างแม่บ่เคยไก่ห่างแม่ เอา สู้ๆเอาแม่ก็เป็นกำลังใจให้คือกันเอาบัดนี้อำลาพระจากอีหลีพี่น้อง เนาะเอานี่น้องเสื้อใจเสื้อไผ่คุณแม่หาบายบายครับผมเจริญเจริญครับ